พี่สาวฉีฉีไหนท่านบอกว่าท่านจะช่วยข้าไง ข้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จพอดีเลย นี่ท่านไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้ข้าเลยเหรอ ตอนนี้ข้าหนาวมาก ก็มันเป็นเสื้อผ้าของเจ้า และทำไมเจ้าไม่เตรียมมาเองล่ะ ข้าแค่ล้อเล่นนะพี่ฉีฉี แล้วทำไมตอนนี้เจ้าถึงยังเป็นแค่คนรับใช้ล่ะ ข้าว่าหากเจ้าสมัครไปเป็นขุนนางชีวิตของเจ้าก็อาจจะดีกว่านี้นะ เฮ้ย พี่สาวฉีฉีท่านประเมินข้าต่ำเกินไปแล้ว ถึงข้าจะเป็นแค่คนรับใช้ แต่นั่นก็ใช่ว่าจะมีใครมารังแกข้าง่ายๆหรอกนะ เจ้าเด็กบ้านี่ ข้าว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยเถอะ พี่สาวฉีฉีเคยมีคนบอกท่านไหมว่าท่านเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก ชายใดพบเจอจะต้องตกตะลึงไปเลย แล้วเจ้าล่ะ ตะลึงเหมือนกันไหม ดูสิ เจ้าเด็กน้อยนี่ หูแดงหมดแล้ว นี่ซูเฟิง เจ้าคิดที่จะใช้เม็ดยาอสูรแบล็คทันเดอร์เมื่อไหร่ล่ะ ตอนนี้ข้ายังไม่กล้าที่จะใช้มันน่ะ ไว้ข้าได้เป็นผู้ฝึกยุทธระดับที่ 8 ก่อนค่อยลองดู ข้าว่าข้าจะไปจากเมืองนี้แล้วล่ะ ทำไมล่ะพี่ฉีฉี เมื่อข้าได้ดีงูมาแล้ว เย่หูก็คงต้องพาข้ากลับ ถึงเวลานั้นข้าก็คงจะไม่ยอมไม่ได้ เย่หูงั้นหรอ บางทีข้าว่าช่วงนี้ท่านอาจจะไม่ได้เจอเขาสักพักนะ ทำไมล่ะ ทำไมข้าถึงจะไม่ได้เจอเขาสักพักล่ะ ก็ข้าบอกไปแล้วว่าข้าจะเป็นคนปกป้องพี่ฉีฉี ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก พี่ฉีฉี ตอนนี้มันก็จะเริ่มสายแล้วนะ ข้าว่าเราสองคนไปนอนพักกันเถอะ ใช่แล้ว เจ้าไปนอนพักก่อนเถอะ ข้ามีเรื่องจะต้องไปทำต่อ เดี๋ยวก่อน พี่ฉีฉี ท่านจะไปไหนน่ะ อย่าเพิ่งรีบไปสิน้อย ซูเฟิงนะซูเฟิง ถ้าเจ้ากลับมาแล้วก็ ข้าจะเตะเจ้าให้ตายเลย เจ้าหนีไปสนุกกับการล่างูยักษ์ แต่กลับไม่พาข้าไปด้วย เจ้านี่มัน แม่นางสอง มีใครแกล้งท่านหรือเปล่า ให้ข้าช่วยท่านไหม ซูเฟิง เจ้ากลับมาแล้ว นี่เจ้า เวลาเจ้าจะไปไหนทำไมเจ้าไม่พาข้าไปด้วย วันนี้ข้าจะลงโทษเจ้า วันนี้เจ้าต้องพาข้าออกไปเที่ยวเล่น แม่นางสอง วันพรุ่งนี้ได้ไหม ไม่ได้ ข้าจะไปวันนี้ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้เลย ใจเย็นๆก่อนแม่นางสอง ไปกันเถอะปะแต่เราจะออกไปข้างนอกแบบนี้ไม่ได้ นั่นสิ ข้าได้ยินคนในตระกูลพูดกันว่าวันนี้มีมายากลมาแสดงที่เขตเจิ้งไปทางตอนเหนือของเมืองด้วยละ เขตเจิ้งไปงั้นหรอ แต่นั่นแม่นางสอง เขตเจิ้งไปเป็นที่ตั้งของตระกูลหลิงนี่ ท่านอย่าลืมสิว่าตอนนี้ตระกูลเสี่ยวกับตระกูลหลิงขัดแย้งกันอยู่นะ ซูเฟิง นี่เจ้าจะกลัวอะไร หรือว่าเจ้าไม่อยากออกไปเที่ยวกับข้า ใจเย็นก่อน แม่นางสอง ก็ได้ก็ได้ วันนี้ข้าจะออกไปเที่ยวกับท่าน มันโถจ้า มันโถ มันโถร้อนๆเลยจ้า นี่เท่าแก มีโถส้วมร้อนๆขายไหม โถส้วมไม่มี มีแต่รองเท้าเนี่ยจะกินไหมเนี่ยอะโดเท่าแก เขตเจิ้งไป เที่ยวเล่นสนุกเลยนะแม่นางสอง อี้หลิน นางกล้าเข้ามาในเขตของตระกูลหลิงเลยงั้นเหรอ ช่างกล้านัก ไหนดูซิว่าข้าจะหาวิธีสนุกๆจัดการกับนางยังไง <laughs>